ให้ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทาง สนับสนุนซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น การพนันทุกชนิดมีความเสี่ยง วิเคราะห์และไตร่ตรองก่อนลงทุน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปของอีนางน้อย Channel ฟันธง อินทรีเหล็ก ต้นตำรับของแท้ แม่นและชัวร์จริง แม่นจับวาง เด่นสี่ ชุดสองตัว สาม สี่ แล้วก็เก้า สี่ ก็ฝากของอาจารย์เสือไว้ด้วยนะคะ อาจารย์เสือเขาให้เด่นสี่ล่าง แล้วเขาก็จับคู่ให้สี่หก แล้วก็สี่เจ็ด ชุดฟันธงนะคะ เขาให้ข้างบนอย่างเดียว คือเด่นแปด แล้วเขาก็จับคู่ให้แปดสาม แล้วก็แปดเก้า สรุปสามตัวหกชุดเทพ ตัวเลขที่เขาให้มานะคะ ก็มีแปดหกศูนย์ แปดหกสาม แปดหกห้า เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า คู่โต๊ดบน หกหนึ่ง หกสาม แล้วก็หกเก้า แบ่งกันรวย ฟันธงล่างนะคะ ที่เขาให้มาเด่นหก จับคู่ได้หกสอง แล้วก็หกเก้า ทรงพลัง เด่นล่างนะคะ คือห้า ที่เขาจับคู่ให้ก็คือสามห้า และก็หกห้า เล็งให้ตรงเป้า ตัวเด่นของเขานะคะ ก็คือเลขศูนย์ ชุดที่เขาจับคู่ให้ก็คือสามศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์ ตัวเลขที่แอดให้ไปเป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครชอบตัวไหนเป็นพิเศษกันบ้างหรือเปล่า ใครที่ชื่นชอบตัวเลขตัวไหนก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อทุกตัว คนที่มีดวงอยู่แล้ว ซื้อตัวไหนก็ถูก ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกตัวนะคะ ก็ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูกันเนาะ กับตัวเลขที่แอดให้ไป ให้ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทาง สนับสนุนซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น การพนันทุกชนิดมีความเสี่ยง วิเคราะห์และไตร่ตรองก่อนลงทุน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปของอีนางน้อย Channel